ได้เลยครับผมมาจะแปลงสคริปต์รีวิว 2023 Lincoln Continental GT ของคุณให้เป็นภาษาไทยแบบสวยงามลื่นไหล และยังคงโทนสำหรับ YouTube อยู่ครับ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 2023 Lincoln Continental GT รถซีดานหรูที่มาพร้อมการผสมผสานระหว่างงานฝีมือแบบอเมริกันคลาสสิกกับนวัตกรรมสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ตลอดเวลาที่ผ่านมาลิงคอล์นถือเป็นชื่อที่เชื่อมโยงกับความสบายและความสง่างาม แต่รุ่นใหม่นี้ก้าวไปอีกขั้น ไม่ได้เป็นแค่รถยนต์ทั่วไปแต่เป็นประสบการณ์การขับขี่ที่ยกระดับความหมายของคำว่า Grand Tourer ให้เหมาะสมกับยุคที่เทคโนโลยีและสมรรถนะต้องเดินไปพร้อมกัน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความหรูหรา พลังและความสง่างามในรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและโดดเด่นไม่เหมือนใคร เมื่อมองจากภายนอก Continental GT ปี 2023 สะกดสายตาทันทีด้วยดีไซน์ที่ต่อยอดจากเอกลักษณ์ของ Lincoln แต่เพิ่มความดุดันขึ้นด้วยกระจังหน้าโครเมียมสุดหรู ไฟหน้าเลดที่เฉียบคมและเส้นสายที่เน้นความสง่างาม ตัวถังยาวฐานล้อใหญ่และหลังคาทรงลาดต่ำทำให้ตัวรถดูปราดเปรียวและมั่นใจแม้จอดนิ่งอยู่กับที่ นี่คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความร่วมสมัย ที่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งหรูจากยุโรปได้อย่างภาคภูมิ พร้อมคงเอกลักษณ์แบบอเมริกันเอาไว้ ภายในห้องโดยสารหรูหรามากยิ่งขึ้น ราวกับห้องรับรองเคลื่อนที่ที่ใส่ใจทุกรายละเอียด เบาะหุ้มหนังแท้เย็บด้วยมือวัสดุตกแต่งจากไม้จริงและอลูมิเนียมขัดเงา ทำให้บรรยากาศภายในทั้งอบอุ่นและโมเดิร์น เบาะนั่ง Perfect Position ปรับได้ถึง 30 ทิศทางมาพร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวด เพิ่มความสบายสูงสุดให้กับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารในการเดินทางไกล เทคโนโลยีภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้ใคร มาพร้อมหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาตรวัดดิจิทัลสามารถปรับแสดงผลได้ตามต้องการ และยังมีระบบ Head-Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกหน้า ส่วนเรื่องความบันเทิง Revel Ultima 3D ที่ติดตั้งลำโพงกว่า 20 จุดให้เสียงกระหึ่มรอบทิศเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัว ในด้านสมรรถนะ Continental GT 2023 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.0 ลิตรทวินเทอร์โบ กำลังมากกว่า 400 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ให้ความนุ่มนวลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยเพิ่มการยึดเกาะทุกสภาพถนน ขณะที่ช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติทำให้ขับสนุกแต่ก็ยังนั่งสบายในทุกเส้นทาง นี่คือการผสมผสานระหว่าง ความหรู และพลัง ที่แท้จริงของรถสไตล์ Grand Tourer ด้านความปลอดภัยลิงคอล์นก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยแพ็กเกจ Company Pilot 360 ที่รวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่สุดล้ำ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบขับกึ่งอัตโนมัติที่ให้คุณขับแบบ hands-free บนถนนที่รองรับ เพิ่มความสะดวกและความมั่นใจตลอดการเดินทาง สิ่งที่ทำให้ Continental GT แตกต่างจากคู่แข่งไม่ใช่แค่ตัวเลขสมรรถนะหรือออปชั่น แต่คือความรู้สึกที่มอบ ให้ผู้ขับและผู้โดยสารมันทำให้คุณรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ ความภูมิฐานและความคลาสสิกในแบบที่รถหรูยุคใหม่หลายรุ่นยังเลียนแบบไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะนั่งข้างหลังให้คนขับขับ หรือจะเป็นคนถือพวงมาลัยเองความหรูหราและความสบายจะตามติดไปทุกเส้นทาง ในยุคที่ตลาดรถยนต์หันไปให้ความสำคัญกับรถ SUV และรถไฟฟ้ามากขึ้น Continental GT ปี 2023 คือเครื่องยืนยันว่ารถซีดานหรูยังคงมีเสน่ห์และความหมายอยู่ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะแต่เป็นสัญลักษณ์ของศิลปะ ความประณีตและความภูมิฐานสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับสไตล์และประสบการณ์การเดินทาง ลิงคอล์นพิสูจน์ให้เห็นด้วยรุ่นนี้ว่ารถซีดานหรูยังคงมีที่ยืนและ Continental GT คือคำตอบสำหรับผู้ที่ไม่ยอมประนีประนอมในเรื่องคุณภาพ สมรรถนะ และความหรูหรามันคือการผสมผสานระหว่าง อดีตที่ยิ่งใหญ่ กับอนาคตที่ล้ำสมัยได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของเรา คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนี้สั้นกระชับแบบ 5 นาทีอ่านจบสำหรับ YouTube สคริปต์ไหมครับ